มาวิน ควง ตู่ปิยวดี ย้ายเข้าวิมานใหม่นับถอยหลังรอทายาทรุ่นที่สี่ มาวิน ควง ตู่ปิยวดี ย้ายเข้าวิมานใหม่ เพื่อนดาราแห่ยินดี นับถอยหลังรอเบบีตัวน้อยทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูล มาส่งกำลังใจปนร่วมยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงตู่ปิยวดีมาลีนนท์ผู้จัดคนเก่งแห่งช่องสามและสามีสุดหล่อมาวินทวีผลกันค่ะ ล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เขาได้ฤกษ์ดีๆจูงมือกันย้ายเข้าสู่อาณาจักรแห่งรักหลังใหม่ ที่เตรียมไว้เป็นพิเศษเพื่อต้อนรับสมาชิกตัวน้อยคนสำคัญที่กำลังจะลืมตาดูโลกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ใหญ่โตอลังการนะคะคุณผู้ชม แต่ที่น่าภูมิใจสุดๆ คือเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงและความตั้งใจของพี่ตู่และพี่มาวินล้วนๆเลยค่ะ เป็นรังรักสุด perfect ที่ทั้งคู่บรรจงสร้างขึ้นมาเพื่อครอบครัวที่กำลังจะเติบโตขึ้นค่ะ พี่ตู่ปิยวดีก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศการย้ายบ้านแบบสุดอบอุ่นลงในโซเชียลส่วนตัวค่ะ พร้อมกับแคปชั่นซึ้งๆที่ว่า ย้ายเข้าบ้านใหม่ที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของเราสองคนอีกไม่นานบ้านนี้ก็จะถูกเติมเต็มด้วย สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ลูกสาวตัวน้อยที่เราเฝ้ารอมานาน โอ้ย อ่านแล้วน้ำตาจะไหล แต่พอมาดูแคปชั่นของพี่มาวินเท่านั้นแหละค่ะ หลุดขำกาก ไปเลย เพราะพี่มาวินเขาโพสต์ด้วยความดีใจว่า ในที่สุดเราก็มีบ้านเป็นของเราแล้ววอที่ผ่านมาทำงานหนักมาก แต่วันนี้มีความสุขจังต่อไปต้องทำงานหนักแล้วสินะ แหม พ่อคนสู้ชีวิต ทำงานหนักเพื่อครอบครัวที่กำลังจะมาถึงแล้วสินะคะเนี่ย บ้านหลังใหม่นี้จึงไม่ใช่แค่อิฐปูนค่ะแต่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตครอบครัวตู่มาวินที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความมุ่งมั่นที่จะปูทางสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับลูกสาวตัวน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลกค่ะการสร้างอาณาจักรของตัวเองของพี่ตู่และพี่มาวินในครั้งนี้จึงเป็นเรื่องราวที่น่าเอาเป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคู่รักอีกหลายๆคู่ที่กำลังฝันถึงการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ